นี่คนไปซื้อของก็มาแล้วนะครับ แต่ว่าคือจอดรถไกลเลยบุนี่
พอฟื้น
เอาเจ้าคือจอดไกลแท้
พอพอฟื้นนะมามองนี้
ลงรถมาถึงกับงง ลงรถมาถึงกับงง
อืม
มีอย่างอ่ะ
เอา
มาลงให้
มาลงนี่ มาลงพี่
ยางหมา
ตอนนี้ลุงช่างก็กำลังถักนะครับ ผมถัก ถักพื้นนะครับผมบ่ได้มาซอยได้มานั่งเบิงเฮ้ยมานั่งเบิงกระแถยังว่ามาซอยอยู่
ช่วยงาน
ขอท่านละเฮ็ดหยังอยู่ขอนั่งอยู่ซื่อๆอยู่นี่นะแลนหน้าแลนหลังอยู่เพิ่นจนได้ลงมาตัดเหล็กเองนั่น
อืมมาแล้วมาแล้ว
อ่ะถอยถอยถอย
มาแล้ว
ถอยแม่นๆเด้อตำเด้อบอก
ยาวยาวมายาว
ยาวมายาวมา
เอาเหล็กออกให้เพิ่นหน่อยนะพี่ปุ๊
นะ
เหล็กนะออกให้เพิ่นหน่อยให้เพิ่นถอยเข้ามาเพิ่นสิเอาลงใส่ล่ะ ก็แผ่นพื้นนะครับ ผมเป็นแผ่นพื้นนะครับ ผม
มาละ
น่าจะประมาณเก้าแผ่นนะครับ ผม ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ผม
ไม่ต้องเบิ่งก่อนนะคะ
อันนี้ก็เดี๋ยวพี่ปุ๊นะครับ ผมจะเอาลงคนเดียวนะครับ ผมจะโชว์ความสามารถพิเศษนะครับ
เอ้ยแบกคนเดียว
ผม
เฮียโอ้ยสบายละเฮาสบายเลย
เลย แบกคนเดียวเลย
คือสิบ่เห็นหน้าอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นแล้วเนาะ
แมนแท้
แบกคนละแผ่นบ่พอฟื้นนับแล้วให้แบกคนละแผ่นป้าดพี่น้องเอ้ย
ภาษา ใจเย็นๆว่าสันเพิ่นว่า
เศร้าเศร้าเมื่อยก่อนเพิ่นว่า
อ่า
ภาษาเราพร้อมแล้วแหม่
อ่านะครับ ผมอวย
เห็นว่าเราตั้งท่าล่ะ
อวยไปดูนะครับผมทาง
โอ้ภาษาบอกพร้อมยกเลย
ลุงช่างนะครับ
แต่ลุงช่างบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผม ผู้เดียวเพิ่นพูดนะครับผมอนุก็คอยตัดเหล็กให้นะครับ ผม
เพิ่นตั้งเบรกไว้ก่อน
ครับผมเบิ่ง
เด้อเพิ่นว่าได
โอ้น้ำนี่โอ้นี่เตรียมแก้วไว้แล้วเนี่ย
มีแต่ขี้เหล็ก
โอ้น้ำนี่ หนูเตรียมน้ำให้แล้ว
ฟ้าแก้วใหญ่แท้
นี่นี่
โอ้ยนี่แหละของแท้
ปาติโท
นมเย็นของแท้
นมร้อนบ่มีบ่
บนุกเอาแก้วนึงกับเบิดแล้ว แก้วพะลึกพะโล
เจ้ามาเอาน้ำแข็ง เจ้าก็เปิดอีกด้านหนึ่งไหม
ไม่จะกินน้ำปานนะเพราะว่า
ละลายเบิดแล้ว
ไปส่งน้ำหวานมากินก่อนนะเพราะว่าบัดนั้นละจะให้เขากินแต่น้ำแข็ง
ไม่มันได้ละลาย อืม
เอามันหัวป่าวะโอ้โดนขี้เหล็ก
เออ นั่นเห็นไหมไปกินน้ำแข็งมันเย็นสบาย
ยำน้ำแข็งพร้อมติ
โอ้สบายเนาะ
เย็น
รอถ่ายเรื่องนี้
อืม
เบิดแล้วแก้ว
มันถือเหล็กห่อน
เออถ่ายให้พ่อฟื้นด้วย
กินสัก กินแก้วน้ำมัน นะคะพอฟื้นก็
อ่าแม่ลูกก็กินข้าวได้กันก็อาบด้วยกัน
มันหัวเด้อฝ่าวกิน
นะคะจาก
หือ
มันหัว
มันหยังคือหัวบัดนี้
เรือนะคะ
ห้อยตัดเหล็กเนาะ
ไปซื้อ
ขี้เหล็กห่อนๆฟงใส่มันก็หัวตัวเนาะ
ของนะคะนี่ก็
ฟ้าวกินว่าซั่น
มาเลยอืม
อืม
พี่เสือเต็มจอพ่อฟื้นเลย
บ่ฝ่าวก็ลองเบิ่งบ่เชื่อ
หัวอหลีว่ะ
มีแก้วอีกไหมไม่มี
มันหย่องขาผมอยู่
ก็ถามหาแก้วอะไรอยู่หน้าจอ
หา นึกว่าเอามาเผื่อไว้ไง
อืม อืม
น้องกินกับหนูไหม
เอามาเอามาเอามา
หาจอบอกนะ
หิวหิวหิวน้ำหิวน้ำ
อืม
แก้วแต่ละแก้วหัวเสือ นี่นะคะก็มาถึงก็มีน้ำหวานเย็นนะคะ จากพี่แอนแฟมิลี่นะคะนี่
เดี๋ยว
เสิร์ฟพอฟื้น
ชุดเขียวเด้อ
น้ำแล้วเอาขึ้นเอาลงแล้วเอาขึ้น
ชุดเขียวเด้อยัน
ทำไมละเอียดพลังนะทำไมละเอียดพลังนะ
ภาษากระเสือ เอางั้นก็รีบไปไป
ไปมานโมงสมาคุรามระเปิดมุย
เติมพลังด้วยการกินน้ำหวาน
รามโมประมวยโม
ละเอียดพลังอมหมูปูสิ
พูดโอ้ยอนุฟาร้องบพลีกันมอยเรื่อม
ควรเรื่อง
อืม
มีแห้งท้องหัวนี่
เดีย ฟาง ยืงเสือ.